มาฟังพร้อมนะจ๊ะ
ช่องไม้ใบอินดี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ้านไม้ใบอินดี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเจ้ากล้วยแดงอินโดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระถาง จับเจ้ากล้วยแดงอินโดตั้งแม่นะครับ คลิปแรกที่ผมได้ทำก็คือคลิปเจ้ากล้วยแดงอินโดนะครับ เป็นคลิปแรกที่ผมทำขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูว่าวิธีการปลูกเจ้ากล้วยแดงอินโดเนื้อเยื่อทำยังไงเพื่อเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นสาระดีๆให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเจ้ากล้วยแดงอินโด มาดูเจ้ากล้วยแดงอินโดที่ผมปลูกไว้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นแดนใช่ไหม <laughs> เป็นไงบ้างครับเจ้ากล้วยแดงอินโด เพื่อนๆคงสงสัยว่าเจ้ากล้วยแดงอินโดทำไมมันไม่แดง ต้นนี้ผมซื้อเนื้อเยื่อมาประมาณ ห้าพัน บาทครับ ได้มาก็ประมาณนี้ครับ เจ้ากล้วยแดงอินโดที่ไม่แดง มันกลายเป็นเจ้ากล้วยเขียวอินโดครับ แถมยังมีหน่อด้วย ดูครับ กำลังแตกหน่อ มีหนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ เงิน ห้าพัน บาทสูญไป เพราะว่ามันไม่แดงครับ เพื่อนๆที่ซื้อไม้เนื้อเยื่อนะครับ ต้องทำใจนะครับ บางทีซื้อมาก็ไม่แดง ก็ต้องสูญเงินไป ถ้าผมแนะนำนะ เพื่อนๆควรจะซื้อกล้วยแดงอินโดที่แดงแล้ว อายุประมาณ สอง เดือนขึ้นนะครับ ต้องแดงทุกใบนะครับ ถ้าไม่มี ถ้ามีติดเขียวหนึ่งใบคือว่าเขาจะมีโอกาสที่จะเขียวได้ครับ ผมซื้อมาประมาณ สาม ต้น เขียว สอง ต้น แล้วก็แดง หนึ่ง ต้น โอกาสเขียวก็มีโอกาสแดงก็มีครับ เพื่อนๆต้องทำใจครับ ทางที่ดีเพื่อนๆควรจะซื้อที่มันแดงแล้ว หรือไม่ก็ซื้อมา สาม ต้นครับ สาม ต้น ต้นก็ประมาณนี้ที่ผมก็จะมีเพาะอยู่ ไซส์ประมาณนี้นะครับ ตอนมาเล็กกว่านี้อีก ที่ผมซื้อมา สาม ต้น เพราะซื้อมา สาม ต้น ทำไมต้องซื้อมา สาม ต้น เพราะว่าเขามีโอกาสเขียว ถ้าเราซื้อมาหนึ่งต้น ถ้ามันเขียว เพื่อนๆก็ต้องมาปลูกใหม่ เสียเวลาปลูก สอง เดือน สอง เดือนไปแล้วมันเขียว เพื่อนก็ต้องให้เขาเคลม ถ้าเจ้านั้นเคลมได้นะครับ ที่ผมซื้อมาส่วนมากจะซื้อที่เคลมได้ ที่เคลมได้เราเลี้ยงไปสองเดือนแล้วมันไม่แดง เรามานั่ง เลี้ยงใหม่อีกสองเดือนก็ต้องเสียเวลาสี่เดือน ผมแนะนำนะครับให้ซื้อ ต้นที่มันแดงแล้ว อายุประมาณสองเดือนขึ้นนะครับ ต้องแดงทุกใบนะครับ ถ้ามีเขียวหนึ่งใบเพื่อนห้ามซื้อนะครับ เพราะว่าโอกาสเขียวสูงครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือกล้วยแดงอินโด อันนี้คือกล้วยแดงอินโดที่แดงแน่ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อแบบนี้ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแพงหน่อยแต่ว่าแดงชัวร์ไม่เสียเวลาไม่เสียเงิน จะทำให้เพื่อนๆได้เลี้ยงแดงอินโดที่แดงเลย ไม่ใช่เป็นแบบ เขียวอินโดที่ผมเลี้ยงเนี่ยครับ แต่มันก็สวยไปอีกแบบนะครับ เขียวอินโด สีมันจะออกแบบ สีเขียวเหลืองๆทอง สีไม่เหมือน ต้นกล้วยทั่วไปครับ ก็จะมีลายด้วย ดินที่ผมที่ผมใช้ปลูกนะครับ สองเดือนก็แทงหน่อแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก วิธีผสมกับส่วนผสมของดินนะครับ สองเดือนแทงหน่อ ต้นนี้อายุประมาณสามเดือนนะครับ มีสามหน่อแล้ว กระถางเล็กนิดเดียวนะครับ กระถางเล็กกว่าต้นไม้เยอะเลย ถ้าเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ๆ หน่อจะแทงเยอะมากครับ เพราะว่าดินก็จะเยอะ อันนี้ดินเขาน้อยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆ ปลูกเจ้าแดงอินโดนะครับ ต้นนี้ครับ เราจะตั้งแม่กัน แล้วก็ ให้กระแทงหน่อ จับขยายพันธุ์ ถ้าเพื่อนๆคิดจะขายก็ขายได้ครับ แดงอินโด เป็นกล้วยที่สวยมากครับ ประดับบ้านสวยมาก สีแดง มีสีเหลือง มีสีเขียว มีสามสี มีหลายลายมากครับ ยิ่งโตยิ่งเปลี่ยนใบลายเขาก็จะยิ่งเปลี่ยน มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเจ้ากล้วยแดงอินโด โอเค วันนี้เราจะมา เปลี่ยน จับเจ้าแดงอินโดตั้งแม่กันนะครับ เขียวอินโดผมก็ <laughs> คงจะปล่อยไว้แบบนี้ หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนกระถางที่มันใหญ่กว่านี้หน่อย แล้วก็จับแยกหน่อ เอาไว้ปลูกประดับบ้านก็สวยดี เพราะต้นเขาไม่ใหญ่นะครับ ถ้ามันเขียวแบบนี้นะครับ ลูกออกมายังไงก็เขียวนะครับ ไม่มีแดงนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อไปเพื่อหวังให้มันแดงอย่าซื้อนะครับ เพราะมันไม่มีทางกลับมาแดง นอกจากว่า เขาจะเป็นแบบ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ จะมีแดงอินโดที่ใบแดง ใบล่างแดงสองใบแล้วเขาจะเขียวเขียวเขียวขึ้น แบบนั้นจะมีโอกาส ที่ลูกเขามาจะแดง เพื่อนๆควรจะซื้อแบบนั้นไปลุ้นมากกว่า โอเคครับ งั้นวันนี้เราจะมาปลูกกันเลยครับ ส่วนผสมของดินของผมมีอะไรบ้างไปดูกันครับ มาดูดินที่ผมใช้ผสม ตั้งแม่ของเจ้ากล้วยแดงอินโดนะครับ จะมีอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้ครับ เป็นดินผสมใบก้ามปูสองส่วนนะครับ ดินผสมขุยมะพร้าวสองส่วนนะครับ หาได้ซื้อได้ตามร้านขายดินทั่วไปนะครับ อันนี้แกลบดำหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็กากมะพร้าวสับหนึ่งส่วนครับ เราก็มาเริ่มผสมกันเลยนะครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เราต้องใส่กากมะพร้าวสับเพราะว่าจะได้มีความชื้นนะครับ กล้วยเขาชอบความชื้น ชอบร่วนซุย แล้วก็เขาไม่ชอบแฉะ แล้วก็ไม่ชอบแห้งนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะมีนี่เลยครับ ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ของผมนะครับ คือขี้วัวครับ ประมาณหนึ่งส่วน ทำไมต้องใส่ขี้วัวนะครับ เพราะว่าขี้วัวมันช่วยให้แตกหน่อแตกยอดครับ ถ้าไม่ใส่เขาจะแทงหน่อช้านะครับ รอบนี้ผมผสมเยอะเพราะว่าจับกล้วยแดงอินโดตั้งแม่ เพราะว่าไม่ได้ตั้งแม่เลยส่วนมากจะขาย ตอนนี้กล้วยแดงอินโดราคาไม่สูงครับ <coughs> ราคาพอเอื้อมได้ครับ ถ้าเป็นเนื้อเยื่อที่ผมให้ดูต้นเล็กๆ ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วแต่เจ้าครับ แล้วแต่เจ้าว่ารับประกันหรือไม่รับประกันครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงก็หาดูครับ ถ้าเพาะเนื้อเยื่อเป็นก็เอาเนื้อเยื่อมาเลี้ยง แต่เสี่ยง เสี่ยงอะไร เสี่ยงที่มันจะกลายเป็นเขียวอินโด ผมโดนมาแล้วครับ สองต้นเขียวอินโด เสียเวลาประมาณสี่เดือน จะได้แดงอินโด ถ้าเราเคมไปต้นแรกเขียวไปเคมกลับมาเขียวอีก ก็เสียเวลาไปอีก ผมถึงแนะนำให้เพื่อน ซื้อแดงอินโดที่มันแดงแล้ว แล้วก็สามารถเลือกลายที่เราชอบได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากเอาไปขายก็ต้องดูลายที่ตลาดเขาให้ราคาดี เพราะว่ากล้วยแดงอินโดเขาเล่นกันที่ลายครับ ความสวยลายที่หายาก ลายที่นิยม ไม่ใช่แดงอินโดจะขายได้ราคาทุกต้น เพื่อนๆคิดจะขายจะทำเป็นธุรกิจต้องศึกษาเยอะครับ กล้วยแดงอินโด ช่วงนี้ราคาเปลี่ยน เปลี่ยนเยอะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเว็บ ไม่ค่อยได้เข้าไปดูสักเท่าไหร่เพราะว่า เปิดกิจการ ก็เลยไม่ค่อยว่างเข้าไป ดูแลไปดูส่องตามเว็บต่างๆ วันนี้ก็เลย จะมา จับเจ้าแดงอินโด ลงปลูกตั้งแม่เพราะไม่มีเวลาขาย ปกติต้องปลูกเดือนที่แล้วนะครับ ปล่อยปล่อยให้โต โตจน รากทะลุกระถาง ถ้าเราเปลี่ยนกระถางเร็วเขาก็จะโตเร็ว โอเคครับ เราก็มาจับ ใส่ เข่งกันเลย อันนี้นะครับ อุปกรณ์คือเข่ง ก่อนจะใส่เข่งนะครับ เราเอากระสอบ ที่แกะดินออกมาของเหลือใช้ กระสอบนะครับ รองพื้น ทำไมต้องรอง เพราะว่า ดินเขา จะไหลออกตามช่องตามรูต่างๆเนี่ย เพราะมัน เข่งรูใหญ่ครับ เราต้องรองไว้กันดินเขาทรุดกัน แล้วก็เอากระสอบที่เราตัดดินเนี่ยนะครับ วางข้างๆ อาจจะดูไม่สวยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเราตั้งแม่ ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องซีเรียส วางไว้แบบนี้ รอบด้านเลยครับ ให้มีรู บ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็รองด้วย กากมะพร้าวสับครับ รองด้วยกากมะพร้าวสับ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเรามีส่วนผสมกากมะพร้าวสับอยู่ ในดินที่เราจะจับตั้งแม่แล้วนะครับ นี่เราก็โกยใส่เลยครับ โกยใส่ให้เต็มนะ เพื่อนๆอย่าลืม ใส่ ปุ๋ยคอกนะครับ กับแกลบดำ เพราะว่า เป็นส่วนผสมที่สำคัญนะครับ ไม่งั้นเขาจะแตกหน่อช้า เวลาเรา ผสมเสร็จอะไรเสร็จ ปลูกไป หนึ่งเดือนเพื่อนๆเติมปุ๋ยหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าไม่เติม เขาก็แบบ ปุ๋ยจะขาดช่วงนะครับ ทำให้ต้นไม้ ต้นกล้วยของเรา เจริญช้า แล้วก็แตกหน่อช้า ต้นไม้ด่างก็เหมือนกันนะครับ ทุกต้นนะครับ เติมปุ๋ยทุกหนึ่งเดือน ของผมนี่ สองเดือนเต็มที่ไม่เกินสามเดือนแตกหน่อทุกพันธุ์ครับ ทุกพันธุ์คือทุกสายพันธุ์ ไม่ว่าช้างเหลือง อะไรพวกนี้ แต่คลิปหน้าผมจะมาอัปเดตเจ้าช้างเหลือง ปลูกลงปลูกสองเดือน แตกหน่อมีลูกแล้ว เดี๋ยวจะเปิดจอง <laughs> เปิดจองหน่อ ราคา มิตรภาพ เปิดจองหน่อเจ้าช้างเหลืองนะครับ ช่วงนี้ไม้ด่าง ราคาลงครับ เพื่อนสนใจตัวไหนหมายตาตัวไหน อยากได้ตัวไหน ก็ซื้อช่วงนี้นะครับ เพราะว่าราคากำลังลง ผมก็ จ้องจะซื้ออยู่หลายตัวเหมือนกัน ต้อง รอให้มนุษย์เมียอนุมัติก่อน ใส่ให้เต็มเลยครับ ตั้งแม่ยาวๆใส่ดินให้เต็มเดี๋ยวดินเขาก็ทรุด เดี๋ยวดินที่เหลือก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ เอาไปปลูกอย่างอื่นได้ ปลูกไม้ด่างได้ทุกชนิด แบบนี้ ทิ้งนะครับ ชิ้นใหญ่เกินไป ผมจะใส่ขี้วัวเยอะนิดนึง เพราะว่าไม่อยากใส่บ่อย เพราะเทียบกับจำนวนดินแล้วขี้วัวไม่เยอะครับ ดิน เราเยอะ เข่งใหญ่ ใส่ขี้วัวไปประมาณเข่งประมาณนี้ ทำไมถึงใส่เยอะ เพราะว่ามันเป็นขี้วัวเก่าครับไม่ต้องกลัวมันร้อนใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้ แต่มันก็อาจจะเค็มนะ แต่ถ้ามันเก่ามากมันก็ไม่ไม่เค็ม ใส่แล้ว กล้วยเราจะได้แตกหน่อไวครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเอากล้วยแดงอินโดมาปลูกกัน ที่ผมบอกว่าทำไมถึงปลูกช้าเกินไปครับ ดูครับ ดูรากเขาครับ ยาวมากทะลุยาวมากปกติถ้าผมเห็นรากขาวๆด้านข้างนี่ผมก็ปลูกได้เลยนะครับ นี่ปล่อยทะลุลงมาข้างล่างกว่านี้นะครับ ทิ้งไว้นาน มันก็จะทำให้กล้วยเราโตช้านะครับ กว่าจะมีหน่อก็ ช้าไปประมาณหนึ่งเดือน อันนี้ผมช้าไปหนึ่งเดือนนะครับ ต้องปลูกให้เร็วกว่านี้นะครับ ถึงก็ดึง หลอดที่ค้ำไว้ก่อนนะครับ กันเอียง นี่ครับ รากเยอะมากครับ วัดหน่อย กระถางขุดลงไป ถ้าเพื่อนๆไม่เคย เอาซื้อมาปลูกก็ ซื้อมาปลูกนะครับกล้วยแดงอินโด สวยงามต้นไม่ใหญ่ ตอนนี้ จะมีงานประกวดด้วยนะครับ จะฮิตไปอีกนาน ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูให้มันเสมอหน้าดิน ลองก้นด้วย ออสโมโคสหน่อยครับปุ๋ยออสโมโคส สูตรเสมอครับ อันนี้ผมไม่ผสมไปนะ เพราะว่า กระถางมัน ตะกร้ามันใหญ่ผสมออสโมโคสจะหายไปหมด ลองไว้ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็กบเลยครับ ตั้งต้นให้ตรงนะครับ ถ้ากล้วยเขาไม่ตรงเราต้องมาตั้งให้ตรงตอนนี้ครับ ตอนเปลี่ยนกระถาง เพราะว่าเดี๋ยวจะตั้งไม่ได้แล้วครับ โอเคครับ ไม่ต้องกดลงไปเยอะครับ เบาๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะยุบลงไปเอง เสร็จแล้วก็เติมดินให้เต็มครับ เติมดินให้เต็มทุกรอบทุกด้าน ไม่เกินสองเดือนครับ สูตรนี้มีหน่อแน่ครับ ถ้าใครปลูกไม่มีหน่อก็ ผิดสูตรนะครับ <laughs> ผมปลูกมาหลายต้นแล้วครับ สูตรนี้ มีหน่อทุกต้น โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปลูก เจ้ากล้วยแดง อินโด ตั้งแม่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า ลายฮาร์ปสายฝน ต้องหาลายอื่นต่อไป เก็บเป็นคอลเลกชัน วันนี้ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับภารกิจ ตั้งแม่เจ้ากล้วยแดงอินโด แล้วก็ เจ้าเขียวอินโด อย่าลืมนะครับ ใครที่ ซื้อไม้เนื้อเยื่อระวังเขียวอินโดด้วยนะครับเพื่อความหวังดี สำหรับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดแชร์ กดไลค์และกดติดตามให้ช่องบ้านไม้ใบอินดี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปต่อไปมีอะไรดีๆ ก็ จะเอามา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถ้าใครสนใจไม้ ที่ผมมีก็ติดต่อมาได้นะครับ ถ้ามีนะครับจะแบ่งราคาเบาๆ แต่ถ้าไม่มีก็ ไม่มีก็คือไม่มีนะครับ หาให้ไม่ได้เพราะไม่ค่อยมีเวลาหา ก็จะแบ่งเท่าที่ที่มีอยู่ครับ โอเคครับ อันนี้ตั้งแม่กล้วยแดงอินโดคอยติดตามกันนะครับ ว่าจะแตกหน่อเมื่อไหร่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย